ในชั่วโมงเร่งด่วนต้องเจอกับมลภาวะ
ไหนอะมลภาวะ
จัดมา
อุ้ย
เฮ้ยนี่มันพายุแล้วพอแล้ว
พี่ช่วยผมด้วย เกือบโดนนะ ตอนเที่ยงต้องเจอแดดแรงทำลายผิวหน้า นี่แน่ร้อนไหม
ได้เวลากินแล้วสิ
ทำไม กินมุมมามไป
อืม
อร่อยจริงด้วยอ่ะเถอะไปเลยเถอะไปเลย
อืมอ๋อ อืม นี่ชิ้นสุดท้ายแฟนหล่อนะฮะนะ
มันล้วนๆเลยนะ ตัวเองเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม ใกล้หมดเวลาแล้วเธอ5 4 3 2 1เย้ สิ้นสุดการทดลอง โหเหนื่อยเลยเหรอ
ดูหน้าสิ
เอานี่ไงเดี๋ยวเขาจะพาไปล้างหน้าไปล้างหน้าได้แล้วไปแล้ว ตื่นยัง ไป
ขอตบคืน
ไป
ตื่นแล้ว
ล้างหน้า COS coseutics Cleansing ล้างหน้าที่ปราศจากสบู่ น้ำหอม และสาร SLS ที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง นอกจากนี้ยังมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างที่สมดุลด้วยค่ะ
อืม
ห้ามทำอย่างนี้
อืม
ห้ามถูแรงๆห้ามบีบสิว
หน้าพังหมดแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
โอเคมาพอเช็ดให้ รู้สึกยังไง
สดชื่นแล้วก็สะอาดที่สำคัญคือนุ่มด้วยแหละเธอ
จริงเหรอ นุ่มเนี่ย มือเราแน่เลยที่นุ่ม
เปล่าคลีนซิ่งอะนุ่มมือเธอสากอย่างกับกระดาษทรายเนี่ย
เธอว่าเราอีกแล้วว่า
พูดเล่นพูดเล่นแขนก็นุ่มแก้มก็นุ่มผมก็นุ่ม
อย่าลืมนะคะ เรื่องสิวๆ ถ้าไม่เชื่อผู้เชี่ยวชาญด้านผิว แล้วจะเชื่อใครค่ะ
เอ๊ะแล้วความน่ารักของเธอได้มาจาก COS หรือเปล่าเนี่ย
ว่าน่ะ
อืมจริตจักร้าน